โครงสร้างการศึกษาปรมัตถธรรมโดยพิสดารนะครับก็จะมีในส่วนของที่เราจะศึกษากัน3ปริเฉทก็คือปริเฉท1 2 6 ในภาคแรกนะครับแล้วก็ภาคต่อไปก็อาจารย์ชินจะมาสอนต่อในปริเฉทที่3เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะไปจบด้วยปริเฉท8 9นะผมจะมาสอนอีกทีหนึ่ง นะครับในส่วนปริเฉท1นะครับก็เป็นเรื่องของจิตปรมัตถ์ก็คือ จิตสังคหวิภาคเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความหมาย นะสิ่งที่เราต้องเรียนเนี่ยต้องรู้เรื่องความหมายของจิตแต่ละประเภท นะครับแล้วก็ชื่อกลุ่มของจิตนะที่ให้การบ้านไปที่เราจะต้อง สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ผังของจิตอยากจะให้ ภาพนี้ขึ้นอยู่ในใจนะครับถ้าเผื่อว่า ภาพนี้ขึ้นอยู่ในใจเนี่ยในขณะที่เรา ลงไปในรายละเอียดของจิตแต่ละดวงมันจะมีชื่ออยู่และจะมีสภาวะ นั้นถ้าเผื่อว่าที่เราศึกษานี่เราจะต้องรู้ชื่อจิตทั้งหมด 89 นะครับทีนี้ถามว่าเยอะไหม 89 ตอบว่าไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าว่าเราจับกลุ่มได้เนี่ยเราจะ จำไม่ยากแล้วก็จะไม่ลืมแล้วก็จะมีสภาวะ ของจิตเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ชื่อบาลีแต่ละดวงที่บอกว่าทุกดวงเนี่ยเราจะต้องได้ นะครับบอกไว้เลยว่าไม่ยากนะเดี๋ยวเราจะไป ท่องกันนะครับแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายของจิตเนี่ยจะเป็นเรื่องของเพทนัย นะครับเพทนัยก็คือประเภทของจิตนะครับถ้าเผื่อว่าเรา มีการจำแนกประเภทของจิตได้คล่องแคล่วเนี่ยจะทำให้เราศึกษาเจตสิกได้สนุกอีกนะครับเพทนัยทั้ง9ก็มี ชาภูโสโลเหชาเวสังสังก็คือชาติภูมิโสคณะเป็นต้นทั้ง9นะครับแล้วก็ถ้าเราจำแนกได้เนี่ย จะรู้สึก เรียนเจตสิกกับรูปเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ ปริเฉทที่2เป็นเจตสิกปรมัตถ์นะครับ ก็เหมือนกันก็คือเราต้องรู้ความหมายเจตสิก ทุกดวงใน52ดวง คิดว่ายากไหม คือชื่อความหมายของเจตสิกเนี่ยเป็น สภาวธรรม ถ้าเกิดว่าเราจำลักษณะของความหมายของเจตสิกแต่ละดวงได้เช่น เจตนา ความหมายของเจตนาคืออะไรเอ่ยคนที่เรียนมาแล้ว เจตนาชื่อว่ากรรม ความหมายของเจตนาที่ทรงแสดงไว้ว่า ธรรมชาติที่ อมภูมิกันใหญ่เลยนะ ธรรมชาติที่กระตุ้นเตือนและชักชวน สัมปยุตตธรรม ก็คือจิตกับเจตสิกให้ทำหน้าที่ของตนของตน ถ้าเรารู้ความหมายของเจตนาแล้วเราจะรู้เลยว่าคนที่ทำไมพระองค์ถึงบอกว่าเจตนาคือตัวกรรม ทำไมโลภะไม่ใช่กรรมทำไมตัณหาไม่ใช่กรรม เพราะว่าตัณหาจะเกิดขึ้นได้ต้องมี ต้องมีเจตนา เจตนาเป็นคนกระตุ้นเตือนให้ใครทำงาน ให้โลภะ โลภะธรรมชาติที่ติดข้องอยู่ในอารมณ์ยึดติดอยู่ในอารมณ์การจะยึดติดได้ต้องอาศัยเจตนาในการกระตุ้นเตือนและชักชวน ดังนั้นเจตนาจึงชื่อว่ากรรมอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้น อย่างมนสิการก็เหมือนกันมุ่งและนำ นะสัมปยุตธรรมเข้าสู่อารมณ์ อันนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่า แต่ละสภาพธรรมเนี่ยจะมีสภาวะของตนของตนนะ เรามาดู ชื่อของเจตสิกนะเราก็ต้องจำได้กลุ่มของเจตสิกว่ามีกี่กลุ่ม นะครับแล้วก็เจตสิกตรงนี้เนี่ย มีบางพวกนี่ก็คือเกิด ไม่แน่นอน หมายความว่าไม่ได้เกิดกับจิตตลอดเวลา ก็คือหมายความว่าเกิดเป็นครั้งคราวขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ทำให้เจตสิกเหล่านั้นเกิดเลยเรียกว่าอนิยตโยคีเจตสิกที่เราจะเรียนกัน แล้วก็นิยตโยคีเจตสิกก็คือหมายความว่าเช่น สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7เนี่ยเกิดขึ้นโดยแน่นอน ก็คือไม่ว่าจิตดวงไหนจะเกิดขึ้นต้องมี7ดวงนี้เกิดขึ้นด้วยดังนั้นจึงทำให้เจตสิกเนี่ยมีประเภทที่เกิดขึ้นโดยแน่นอนและไม่แน่นอน หรือ บางส่วนที่เกิดขึ้นไม่แน่นอนแต่เวลาเกิดขึ้นในองค์มรรค เช่นวิรตี3เนี่ยเขาเรียกว่านิยตเอกโตคือหมายความว่าถ้าโดยปกติเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ก็คือขณะที่เรางดเว้นวาจา เราก็ไม่ได้งดเว้นกายไม่ได้งดเว้น คำพูดหรือกายเกี่ยวกับอาชีพแต่ถ้าเผื่อว่าเกิดในองค์มรรควิรตีเป็นองค์มรรค ใช่หรือเปล่า ใช่นะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ เวลาเกิดพร้อมกันในองค์มรรคเขาจะเกิดพร้อมกันเลยเรียกว่านิยตะเอกโตเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันแล้วก็เรื่องของ สัมปโยคะใน นะครับสัมปโยคะในเนี่ยก็คือเรา ยกเจหาจิต ให้จำไว้ด้วยนะยกเจหาจิตก็คือหมายความว่าเรายกเจตสิกขึ้นมาเป็นประธานแล้วหา จิตที่เกิดร่วมกับเจตสิกดวงนั้นได้เรียกว่าสัมปโยคะใน สังขะในก็คือยก จิต เป็นประธานแล้วหาเจที่เกิดร่วมนะตรงนี้แหละเป็นส่วนที่ เราจะต้องใช้ความชำนาญและจะต้องใช้เวลากับสัมปโยคะในและสังคหะในเพราะว่าการจะขึ้นไปในชั้นสูงๆถ้าสัมปโยคะในและสังคหะในไม่แน่น เราจะ ตกม้าตายนะครับจะช้าเลยดังนั้นจะใช้เวลากับสัมปโยคะและสังฆะในมากแล้วก็ ส่วนต ทุพยมิสกะในนะครับตรงนี้เป็นในที่ ค่อนข้างที่จะใช้เยอะ นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่งจริงๆแล้วคือการ ยกเจตสิกขึ้นเป็นประธานหาเจตสิกที่เกิดร่วมเว้นตัวเองออก งงไหม คือปกติสัมปโยคะในก็คือยกเจหาจิตที่เกิดร่วม สังขะในคือยกจิตหาเจที่เกิดร่วม ตทุพยมิสกะในคือยกเจแล้วหา เจที่เกิดร่วมกับเจตสิกตรงนั้นในจิตแต่ละดวงแล้วเว้นตัวเองออก ซึ่งจะใช้เยอะเวลาที่เราขึ้นไปเรียนสูงๆขึ้นเช่นมาติกาหรือว่าธาตุคาถาเนี่ยเราจะใช้เรื่องของตัวตทุพยมิสกะในเยอะครับ ไม่ยากนะครับอย่าเพิ่งถอดใจ นะเพราะว่าธรรมะพุทธองค์เนี่ยกว่าจะเข้าใจบางทีใกล้ๆสอบนะจะเข้าใจ ปริเฉท6ก็คือรูปปรมัตถ์นะครับแล้วก็นิพพานปรมัตถ์ ในเรื่องของ ประเภทของรูปนะเราต้องเรียนว่ารูปเนี่ยมีกี่ประเภท ถ้าว่าโดย การสงเคราะห์ทั่วๆไปก็คือมีมหาภูตรูปอุปาทายรูปเป็นต้นนะครับในเรื่องของตัว หรือรูปที่ ถูกปรุงแต่งด้วยกรรมจิตอุตุอาหารคือรูปที่มีสภาวะของตัวเองเรียกว่านิพพานรูป เป็นต้นนะครับแล้วก็รูปที่ไม่มีสภาวะของตัวเองเป็นแค่เงาของปรมัตถ์เรียกว่าอนิพพานรูปมี10รูปเป็นต้นนะเดี๋ยวเราจะเรียนกัน ชื่อและความหมายของรูปเช่นภาษาตรูปก็คือ ความใสนะเช่น จักขุภาษาทะ ก็คือชื่อและความหมายคือความใสที่สามารถเห็นรูปอารมณ์ได้นะครับ รูปที่เกิดในสัตว์นะที่เกิดในสัตว์เกิดอยู่นะเกิดอยู่ในสัตว์นะหรือว่าเกิดได้ในสัตว์เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับรูปว่าโดยสองส่วนก็คือทุกกมาติกา นะเราจะแยกโดยลักษณะของรูปใกล้รูปไกลรูปภายในรูปภายนอกนะมีทั้งหมด11มาติกาก็คือทุกกมาติกานะครับ ส่วนเรื่องของสมุฏฐานของรูป นะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะเข้าใจเรื่องของ ในร่างกายของเราถ้าเผื่อว่าเรารู้สมุฏฐานของรูปว่ารูปมีสมุฏฐานอยู่4ก็คือรูปเกิดจากกรรมก็มีรูปเกิดจากจิตรูปเกิดจากอุตุรูปเกิดจากอาหารนะเดี๋ยวเราจะเรียนศึกษากัน แล้วก็กลุ่มของรูปก็คือกลาปะ การนำรูปไปใช้ในการปฏิบัติ เราจะใช้เป็นกลาปะ เพราะรูปที่เล็กที่สุดที่แยกจากกันไม่ได้ก็คือเรียกว่าอวินิโพครูป8นะก็คือไม่ยากแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเราเรียนแล้วเราจะจำได้เลยว่ารูปที่แยกกันไม่ได้มีอะไรบ้างเอ่ย ดินน้ำไฟ ลม สีกลิ่น รสโอชา8รูปนี้แยกกันไม่ได้เป็นรูปที่เล็กที่สุดนะเดี๋ยวเราจะศึกษากัน รูปที่เกิดในภูมิต่างๆนะเกิดได้และเกิดไม่ได้ตรงนี้เป็น รูปที่เป็นไป ในประวัติการนะครับ แล้วก็ในส่วนของปฏิสนธิการก็คือรูปที่เกิดขึ้นได้ในขณะปฏิสนธิหรือเกิดไม่ได้